สำบายดีพี่น้อง รถเฮียบเรารถเฮียบเราทำงานแล้วพี่น้อง รถเฮียบรถยกทำงานแล้วพี่น้อง ฟอหน้าฟอหน้า ฟอหน้าจอ ทีมงานลูกๆลงลังแล้วพี่น้อง อืม แม่น เวทียังบ่ทันแล้วอยู่พี่น้องเหลือโครงหลังกับโครงข้าง ตกตุ่มซะเนาะผู้จังหนึ่ง กำลังย่างมา ตกตุ่มเด้อตกตุ่มเด้อ ตกตุ่มนี่ขึ้นบ่ไหวเด้อนี่ <laughs> สิไปไสก็ว่า อาบน้ำแล้วบ่ อาบแล้ว ย่างหาเล่น ร้านค้าติ
ยังครับ
<laughs> ยาวยาวเพิ่นว่าเจ้าว่าเพิ่นสิทันบ่
อันนี้ก็แม่
เจ้าว่าเพิ่นสิทันบ่ในเวทีเฮานี่
ทันทัน
จังได๋ก็ทันแม่นบ่
แม่น ทันครับ
บ่ทันก็ต้องทันแม่นบ่
ครับผม
เอาจังได๋ก็ทันคือเก่าล่ะพี่น้องสามทุ่ม วันนี้ชมฟรีเด้ไอ้ยาว งานฟรีอีกแล้วเด้มื้อนี้ ชมฟรีชมฟรีพี่น้องจังได๋ก็ทันคือเก่าสามทุ่ม มื้อคืนอยู่บ้านนั่นโนนท่านนาจันนี่แม่แม่ ห้ามแม่
แฮงบ่
ก็บ่แห้งปานใดดอกแม่ก็ได้เล่นสอดแจ้งอยู่ บ่แห้งปานใดดอกแต่ว่ามันนั่งมาเรื่อยๆเนาะไอ้ยาว
ชวนไปเลยล่ะเมื่อวาน โอ้มีโซเฟอร์ไป
มีโชเฟอร์ขับ
แต่ว่ามันตกก่อนสิแจ้งแม่นบ่จ้า
มันก็ตกตะเวนอยู่เดะแม่
ช่วงสี่ห้าทุ่มก็ตก
เออช่วงนั้น
กำลังเปิดงานแล้วไงช่วงเปิดงานพอดี
เออ ช่วงเปิดงานสิโชว์นี่ล่ะแม่ แต่มันตกบ่โดนตกคราวเดียวแล้วก็เซา
แล้วตกอยู่ซื่อ
มื้อนี้ก็สิตก มื้อนี้ก็มี
โอ้ยอย่าตกเถาะแม่แต่หมู่บ้านนี่ก็
อัน
สั่วสิออกจากงานได้มื้อเช้านี่ก็ได้ ขี้ตม
นี่แหล้วเพิ่นกางคักย้านฝนตกค่ะเด้แต่ว่าเอานั่นไปปัก
มื้อนั้นเราไปเบิ่ง
เอาตาข่ายไปปักไว้
จ้า
ไปเบิ่งหยังก็เราไปเบิ่งบอยมันยังตกแฮงเนาะ
เพิ่นไปเบิ่งบ่อยบ่ตกแฮงแฮงแฮงเปียกเบิดคราวเดียวแหมแฮงคัก
แฮง
อืม อันนี้มื้อคืนนี่บ่แรงดอกแม่ ตกมาเที่ยละ อันนี้มันก็เซาบ่โดนคราวเดียวก็เซาจั่งซี้แหมแม่
อ๋อ
แต่ว่ามันก็ตกบ่แม่นสามสี่เที่ยแต่มันตกคราวเดียวมันก็เซาจั่งซี้แหม
แต่มันแฮ่งบ่แฮงแฮ่งมาเรื่อยๆ
จ้า จ้า
โอ้ยสิล่ะมันมันย้านไฟช็อตมันแม่นหยังดอก
ไคแหน่ว่าตกบ่แรงแม่
แต่ว่าข่าวๆ
แต่ว่าดินดินมันหั้งฝน อั่น เพิ่นตกซุมื้อเนาะ ตกมาคราวเดียวมันก็จื้นบัดนี้เป็นตมบัดนี้
มันอิ่มน้ำ
โอ้นี่แล้วเนี่ยบ่แม่นหยัง
อันอันนี้ยังสิย่างบ่ได้ล่ะ
ย่างบ่ได้เดะยามมื้อแลงอะย่าง
จ้า
ยังสิติดตีนตัวเนี่ย
บ่ได้
ได้ยินเพิ่นว่าถมใหม่ซ้ำเดะนี่
อืม
เพิ่นถมใหม่นี่หม้องนี้
อืมเขาพี่น้องบ่แม่นหยังเดะเขาว่าอั่นมีแต่ขอนแก่นเมืองเลยบ่มีมีแต่ขอนแก่นกับชัยภูมิมื้อน่ะหกสิบเปอร์เซ็นต์
จ้า ฝนแม่นบ่แม่
แม่นฟังข่าว
ฝนดีเนาะปีนี้เนาะ
แม่น
ฝนดีลักล่ะ
ดีลากละ
อืม
แม่น ฝนดีลักล่ะ
ดีลากละเขาก็ดู
<laughs> แม่นบัดช่วงอั่นข้าวเราอั่นกำลังสิงามพั้นแล้งเนาะ บัดมาดีตอนนี้มันก็แม่นคือกันทางโกสุมสารคามก็คือกัน
ยาไว้ก็บ่ตาย
<laughs> บัดมาดีมันมาดีลักล่ะข้าวก็บ่งามบัดนี้
โอ้คอนวอยโอ้บ่แม่นหยังเขาว่าฝนตก
แม่นแม่
ย้านย้านฝนตก
อันแต่มื้อเช้านี่ก็เอารถเข้าได้เที่ยละคันเด้แม่
อันตั้งตั้งตั้งหึงเนี่ย
มันแม่นตั้งหว่างบ่ายบ่ายสองซ้ำติแม่นี่
แล้วก็รถเขาแม่นบ่
แม่น เรามาติดหั้นอีกเดะแม่หม้องทางเข้านี่ ทางนั้นรถติดเข้ามาบ่ได้มันก็โลมกันนี่กัน สั่วสิเข้ามาได้ก็
เหนียวอยู่เด้น่ะพูดเนาะพูดไว้
หา มื้อนี้ก็เปียกแล้วแม่ชุดแดนเซอร์ ผู้เอาทันผู้เอาบ่ทันล่ะชุดก็ได้ เขาก็เอาห้อยไว้จั่งซี้ล่ะแม่ คันผู้มีผ้า
ผู้ลงไว้กับทันละเนาะ
จ้า คันผู้มีผ้ากั้นจั่งซี้ก็เอาทันอยู่ซาสั่วเขาลงมา คันผู้บ่มีผ้ากั้นก็เปียก แดดแล้วแม่ แดดแล้ว <laughs> เข้าร่มเข้าร่ม <laughs> เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง